พลิกไทม์ไลน์ที่แท้ผู้ว่าเชียงรายไปเข้าเฝ้ากรมสมเด็จพระเทพค่ะ ตอกอนุทินเงิบซัดนักการเมืองเอาหน้าค่ะ คุณวิรังรองค่ะได้เปิดไทม์ไลน์ผู้ว่าเชียงรายค่ะบอกว่าเมื่อวันศุกร์นะที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะนายกรัฐมนตรีไปเชียงรายท่านผู้ว่าไปต้อนรับตามปกตินะคะจนถึงช่วงเย็นค่ะได้เรียนนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนจะไม่สามารถติดตามคณะไปแม่สายได้นะเนื่องจากต้องไปกรุงเทพค่ะเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชช่วงเช้าและเข้าเฝ้ากรมสมเด็จพระเทพช่วงบ่ายเพื่อกราบบังคมทูลลาจากตำแหน่งค่ะ คุณวิรังรองค่ะยังบอกด้วยว่านายพุทธิพงศ์สิริมาศเนี่ยท่านทำงานจริงจังแต่ท่านไม่ได้แชร์ออกสื่อโซเชียลคนที่รับผิดชอบและทำงานหนักยามเกิดภัยพิบัติขนาดนั้นจะเอาเวลาที่ไหนมาถ่ายภาพเพื่อโชว์ผลงานนะไม่เหมือนเหล่าบรรดานักการเมืองที่มีขบวนนักข่าวและก็กล้องล้อมรอบนะถ่ายภาพขณะถือจอบขุดโคลนกันคนละครั้งสองครั้งเป็นข่าวออกทั่วประเทศนะบอกว่าได้ไปช่วยชาวบ้านแล้วค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้นำรัฐมนตรีค่ะลงไปช่วยชาวบ้านจังหวัดเชียงรายและก็เชียงใหม่นะคะปรากฏว่าผู้ว่าเชียงรายค่ะก็มารับอยู่จุดเดียวเท่านั้นค่ะก่อนจะโผล่ตัวที่งานพิธีเกษียณราชการที่กรุงเทพมหานครนะคะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้เปิดเผยว่าในการลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายของนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาผู้ว่าเชียงรายก็มาอยู่ต้อนรับเพียงไม่นานนะเพื่อรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งนายกก็ถามตนว่าผู้ว่าเชียงรายเนี่ยกลับไปกทมแล้วได้มาขออนุญาตหรือไม่นะซึ่งตนก็ได้กราบขอโทษท่านนายกทันทีค่ะซึ่งเขาก็ไม่ได้มาบอกนะหรือมาขออนุญาตอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำค่ะตรงนี้เป็นปัญหาเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะคะอะไรที่ต้องออกนอกพื้นที่นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยชาวเชียงรายก็เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสค่ะทั้งน้ำท่วมดินถล่มถือว่าสาหัสมากๆเท่ากับผู้ว่าเชียงรายเนี่ยทิ้งงานแล้วก็ให้นายกรัฐมนตรีมาทำแทนใช่หรือไม่นะซึ่งก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบผู้ว่าเชียงรายนะทิ้งทวนก่อนเกษียณเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณวิรังรองทัพพรังสีค่ะประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศนะคะในฐานะนิสิตเก่าคณะรัฐศาสตร์จุฬารุ่น สามสิบ หรือว่าสิงห์ดำนั่นเองนะคะได้โพสต์ข้อความถึงนายอนุทินค่ะระบุบอกว่า ข้อความนี้ขอส่งถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดิฉันขอชี้แจงกรณีนายอนุทินตั้งกรรมการสอบผู้ว่าเชียงรายว่าทิ้งทวนก่อนเกษียณ สามสิบ กันยายนนี้นะคะโดยกล่าวหาว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะเกียร์ว่างไม่ช่วยชาวบ้านที่น้ำท่วมเพราะกำลังจะเกษียณอายุราชการนอกจากนี้ค่ะยังมารอรับนายกรัฐมนตรีเพียงจุดเดียวทิ้งงานไม่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ให้นายกรัฐมนตรี มาทำแทนก่อนจะโผล่ปรากฏตัวในพิธีเกษียณราชการที่กทมนะคะเรื่องนี้ดิฉันขอชี้แจงข้อมูลนะซึ่งเป็นความจริงตามที่ดิฉันทราบมาซึ่งไม่ใช่เป็นการลำเอียงหรือเข้าข้างท่านผู้ว่าเชียงรายนะคะแต่เพื่อปกป้องข้าราชการน้ำดีที่เสียสละทำงานรับราชการมาตลอดชีวิตไต่เต้าลำบากลำบนมาตั้งแต่ตำแหน่งเล็กๆจนได้มาเป็นพ่อเมืองสร้างความเจริญให้หลายจังหวัดและกำลังจะเกษียณอายุราชการโดยไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยใดๆจนกระทั่งมายุคสมัยนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันค่ะและก็ยุคนายอนุทินคุมมหาดไทยก็เกิดกรณีดังกล่าวข้างต้นนะเรื่องนี้นายอนุทินควรจะทบทวนและก็หาข้อมูลให้แน่ชัดก่อนที่จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะเท่าที่ดิฉันทราบมาความจริงมีดังนี้ค่ะ เปิดไทม์ไลน์เลยนะคะเมื่อวันศุกร์ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะนายกรัฐมนตรีไปเชียงรายนะท่านผู้ว่าก็ไปต้อนรับตามปกติค่ะจนถึงช่วงเย็นค่ะได้เรียนท่านนายกเนี่ยนะบอกว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยาเนี่ยจะไม่สามารถติดตามคณะไปแม่สายได้นะเนื่องจากต้องไปกรุงเทพมหานครเพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชในช่วงเช้าและเข้าเฝ้ากรมสมเด็จพระเทพช่วงบ่ายค่ะเพื่อกราบบังคมทูลลาจากตำแหน่งแล้วก็เดินทางกลับเชียงรายเที่ยวบินสุดท้ายในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีในวันเดียวกันค่ะซึ่งนายกเนี่ยไปเชียงรายสองวันก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะจึงไม่ใช่ละทิ้งหน้าที่ให้นายกรัฐมนตรีทำงานแทนหรือไม่ได้ขออนุญาตหรือไปกินเลี้ยงสังสรรค์งานเกษียณตามที่ถูกกล่าวหาแล้วก็เป็นข่าวแต่อย่างใดนะขอให้พวกเราช่วยให้กำลังใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายพุทธิพงศ์สิริมาศนะท่านทำงานจริงจังแต่ท่านไม่ได้แชร์ออกสื่อโซเชียลคนที่รับผิดชอบและทำงานหนักยามเกิดภัยพิบัติขนาดนั้นจะเอาเวลาที่ไหนนะมาถ่ายภาพเพื่อโชว์ผลงานไม่เหมือนเหล่านักการเมืองนะที่มีขบวนนักข่าวแล้วก็กล้องล้อมรอบถ่ายภาพขณะถือจอบขุดโคลนกันคนละครั้งสองครั้งให้เป็นข่าวออกทั่วประเทศนะบอกว่าได้ไปช่วยชาวบ้านแล้วนะและก็เพื่อยืนยันว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะท่านไม่ใช่คนที่ทำงานเอาหน้าและไม่ได้สนใจว่าจะต้องแชร์สื่อออนไลน์ฉันว่าแบบว่าทำอะไรบ้างนะดิฉันเนี่ยได้มีภาพที่ท่านได้นำของไปแจกประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะแล้วก็ขอเรียนให้ทราบว่าสิ่งของทั้งหมดที่ท่านเห็นในภาพด้านล่างนี้ก็คือเขาก็มีแนบภาพมานะคะ บอกว่าเป็นเงินที่พี่น้องชมรมฟุตบอลสิงห์ดำคณะรัฐศาสตร์จุฬาได้รวบรวมกันและก็จัดซื้อสิ่งของเพื่อให้ท่านผู้ว่านะได้นำไปแจกแก่ประชาชนโดยไม่ต้องใช้งบประมาณของรัฐบาลทั้งหมดนี้ไม่มีใครเคยเห็นภาพในข่าวเลยนะคะแล้วก็ท่านก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องทำให้เป็นข่าวด้วยนะตลอดตลอดจนถึงผู้ที่ร่วมบุญทั้งหลายด้วยนะแต่เมื่อวันนี้มาถึงนะมีข่าวนายอนุทินตั้งคณะกรรมการสอบผู้ว่านะดิฉันจึงขอโอกาสนี้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งซึ่งติดตามการทำงานของท่านมามากกว่านักการเมืองบางคนนะขอชี้แจงแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายโดยที่ไม่ได้กราบเรียนท่านก่อนด้วยซ้ำเป็นการกระทำโดยของดิฉันส่วนตัวตามลำพังนะส่วนเรื่องที่บอกว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทิ้งงานไปให้นายกรัฐมนตรีทำแทนนั้นเนี่ย นายอนุทินน่าจะทราบดีอยู่แก่ใจนะถึงความสามารถของนายกรัฐมนตรีว่าจะสามารถทำงานแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้หรือไม่จึงไม่ควรกล่าวประโยคดังกล่าวเลยนะคะเพราะเป็นการบั่นทอนจิตใจข้าราชการประจำค่ะนอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะก็ได้ประกาศออกสื่ออย่างชัดเจนก่อนที่จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายว่าไม่ได้ต้องการให้มีใครมาต้อนรับและสุดท้ายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะก็ได้แจ้งนายกรัฐมนตรีแล้วว่ามีภารกิจที่จะต้องไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชและกรมสมเด็จพระเทพนะซึ่งกรณีนี้ดิฉันคิดว่าสำคัญกว่าที่จะต้องไปยืนรายงานหรือติดตามนายกรัฐมนตรีหรือว่านายอนุทินนะคิดว่านายกรัฐมนตรีสำคัญกว่าสมเด็จพระสังฆราชและกรมสมเด็จพระเทพค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ